รอยเท้า บนผืนทรายนะครับ ทรายจากชายหาด บนเกาะอาดังนะ ยามเช้าเจ็ดโมงครึ่งของวันพุธที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ คลื่นทะเลค่อนข้างเงียบสงบนะครับ ถูกพัดพามา กระแสน้ำพัดพาคลื่นทะเลมาบรรจบกันแถวๆนี้นะฮะ ตอนนี้น้ำลดลงไปนะฮะ ฝนลงมาเบาๆนะครับ บรรยากาศหน้าหาดอาดังนะ หน้าหาดทรายของเกาะอาดังนะครับ เหนือภูเขาบนเกาะอาดังนี่ก็คือแหลมชาโดนะครับ เป็นจุดชมวิว ฝนลงเม็ดแล้วครับ